สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกรอบอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 48 นาที กลับมาเจอกันอีกแล้วกับอีจันสู้ภัยโควิด เดี๋ยวเวลานี้เนี่ยทีมออกซิเจนด่วนของอีจันเนี่ยเขาได้รวบรวมเคสเรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ว่าจะมีเคสผู้ป่วยโควิดที่ยังรอเตียงอยู่ที่บ้านรักษาตัวเองที่บ้านเนี่ย ที่ไหนที่เป็นผู้ป่วยระดับสีเหลืองไปส้มหรือไปถึงแดงเนี่ยแล้วยังไม่ได้เตียงค่าออกซิเจนต่ำเริ่มหายใจเองไม่ได้เริ่มนอนนิ่งๆไม่มีแรงนะคะซึ่งวันนี้พี่ยาหยีเนาะเรียกว่าเป็นแม่ทีมของทีมออกซิเจนด่วนอีจันนะคะตอนนี้รู้สึกว่าจะรวบรวมได้ละวันนี้เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะมีกี่เคสเนาะที่จะทีมออกซิเจนจะออกไปกันนอกจากออกซิเจนด่วนแล้ว
เอาล็อกอ่ะ นะ
ในทีมออกซิเจนด่วนเนี่ยนอกจากนำถังออกซิเจนหรือว่าเครื่องออกซิเจนไปให้แล้วเนี่ยนะคะก็ยังจะมีในเรื่องของของกินด้วยนะอาหารคือมันจะมีเคสที่เขาเนี่ยกักตัวหรือว่ารักษากันเองที่บ้านออกไปไหนไม่ได้อะข้าวสารอาหารแห้งเริ่มหมดของกินเริ่มจะหมดเราก็มีเอาไปให้ด้วยหรือแม้กระทั่งยานะคะในส่วนที่จำเป็นพาราฟ้าทลายโจรหรืออะไรที่เขาร้องขอมาแล้วเราพอที่จะสามารถจัดหาไปให้ได้เนี่ย เราก็จะหาไปให้ด้วยแล้วก็จัดส่งไปในทีมของออกซิเจนด่วนอีจันเนี่ยแหละนะคะซึ่งในทุกๆวันเนี่ยที่ผ่านมาทุกคนน่าจะเห็นอยู่แล้วก็คือเราจะมีไลฟ์สดอยู่แล้วเนาะของทีมออกซิเจนด่วนก็จะออกช่วงค่ำๆดึกๆเพราะว่าในช่วงเช้าอย่างที่รู้กันว่าเราก็ทำงานกันตลอดเลยทั้งวันทั้งรับแขกรับของบริจาคนะคะ ทำข่าวด้วยต่างๆเพราะฉะนั้นในการขนส่งนำของไปให้ก็อาจจะได้เป็นช่วงค่ำๆไปจนถึงดึกๆเนาะอ่ะพี่ยาเข้ามาในสายแล้วใช่ไหม
พี่จ๋าเองค่ะน้องจ๋าเองค่ะ
พี่นิวเปิดหูฟังให้หน่อยค่ะ
ได้ยินหรือเปล่า
โอเค ฮัลโหลพี่ยาได้ยินไหมคะ
ค่ะน้องจ๋าค่ะน้องจ๋ากำลังเข้าสายนะคะพี่ต้า
อ๋อน้องจ๋าใช่ไหมโอเคเป็นน้องจ๋าเนาะได้ยินค่ะจ๋าได้ยินพี่เนาะ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะชัดเจน
โอเคอะไหนว่ายังไงบ้างสำหรับทีมออกซิเจนด่วนวันนี้ได้กี่เคสคะ
วันนี้มี9เคสค่ะพี่ต้า
9เคส
9เคสค่ะนี่ตอนนี้พี่ยากำลังจัดคนจัดทีมอยู่นะคะ9เคสก็จะแบ่งเป็น3ทีมค่ะพี่ต้า
ค่ะ
ก็จะมีทีมพี่เบลพี่ขวัญ
อ่าฮะ
มีพี่เมย์น้องตูมตามค่ะแล้วก็น้องจ๋าพี่บิวค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้คือคร่าวๆก่อน
อ๋อ
ใช่ตอนนี้พี่ยากำลังจัดคนอยู่เดี๋ยวจัดรถด้วย
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่
ซึ่งรถของเราเนี่ย กี่คันจากใครที่ไหนไหนเล่าซิของทีมออกซิเจนด่วน
ค่ะ รถของเรา ก็จะเป็นรถของพี่ฟอร์ดอะค่ะพี่ฟอร์ดที่เขาเอามาให้เรานี่กุญแจฟอร์ดจะเป็นแบบนี้
ค่ะ เออโชว์กุญแจนิดนึง
คือตอนนี้รถเรากำลังแบบจอดอยู่ที่ลานจอดรถค่ะพี่ต้า
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรา ต้องไปจัดของก่อน
อือหือ
อ่ะเดี๋ยวหนูพาขออนุญาตพาไปดูนะคะว่าทีมออกซิเจนด่วนของเราเนี่ยเขาแบบทำงานกันยังไงเนาะพี่ต้า
เออใช่ไหนไปดูขั้นตอนหลายคนจะไม่เคยเห็นในขั้นตอนเบื้องหลังนี้เนาะจะเห็นเป็นตอนที่ออกไปส่งแล้ว
วันนี้แต่งตัวไม่เรียบร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่ดี
ค่ะพี่เมย์ ก็ตอนนี้พี่เมย์พี่บิวนะคะก็กำลังจัดถังออกซิเจนเครื่องผลิตออกซิเจนใช่ไหมคะคุณพี่
ค่ะ
ใช่ สดร้อนๆเลยวันนี้ไปรับสดๆมา
อ๋อเพิ่งรับมาใหม่
ไปรับที่ไหน
ไปรับวันนี้ทางเซเว่น อีจันเอ็กกับเซเว่นไงเซเว่นช่วย เครื่องผลิตออกซิเจนมาเพื่อที่ให้เราส่งต่อให้กับผู้ป่วยเนาะทั้งหมดวันนี้รับมา50นะพี่บิวนะ
แต่ว่าจริงๆเขาจะให้เรา100
อืมอืมอืม
วันนี้มาก่อน50ก็คือ50เครื่องพี่ต้าอันนี้คือเครื่องผลิตออกซิเจน50เครื่องเราจะมา
ค่ะ
จัดเรียงไว้ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะขนย้ายออกไปไปรถเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เอามาเรียงไว้ก่อน
เรียงไว้ก่อน
ตอนนี้ฝนตก
อ๋อ
ใช่ ตอนนี้ฝนกำลังตกอยู่ก็เลยต้องเอาออกมาวางจัดเรียงไว้อย่างนี้นะคะก็จะมี number แบบนี้
อ่าฮะอย่างเก้าเคสสามทีมแบ่งยังไงจ๋า
นี่ 9เคส3ทีมแบ่งยังไงอ่ะเดี๋ยวพาไปดู ก็คือเมื่อกี้นี้น่ะเท่าที่หนูดูนะคะก็พี่เบลของเราเนี่ยก็พี่เขาบอกว่าจะไปกับพี่ขวัญก็จะเลือกเคสที่ระยะทางเนี่ยใกล้ๆกันนะคะอย่างอันนี้เป็นเคสของพี่เบลพี่ขวัญนะ
ค่ะ
ก็จะมีไปที่เขตคลองสามคลองสาน
อือหือ
นะคะของพี่เบลเขตคลองเตย ไปเขต ธนบุรีแล้วก็ไปที่
อ่าฮะ
เขตทุ่งครุค่ะ
โอ้สี่
ก็จะเป็น
เคส
สี่เคสใช่ของพี่เบลเป็นสี่เคสค่ะพี่
อืมอ่ะ เดี๋ยวเล่าขั้นตอนของการออกส่งหน่อยจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมีการเตรียมตัวแต่งตัวก่อนถูกไหม
ใช่
เออแล้วเราล่ะดูแลตัวเองยังไงเพราะเราไปตรงนั้นก็ถือว่าเสี่ยงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวพอเราจัดของเสร็จมีถังเครื่องผลิตออกซิเจน มียา มีอาหารอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะ เดี๋ยว ทีมงานของเราเนี่ยก็จะมีการใส่ชุด PPE นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีใส่อะไรอะที่ครอบหัวที่คลุมผมอะค่ะ แล้วก็จะมีการใส่แมสสองชั้น
อืม ค่ะ
ใส่แมสสองชั้นเสร็จแล้วเราก็จะใส่ถุงมือ แล้วก็มี blue shoe cover นะคะ ตอนนี้อุปกรณ์การแต่งตัวนี่อันนี้จะเป็น
ค่ะ
PPE
ค่ะ
ค่ะ ก็จะแต่งตามที่หนูบอกไปก็จะมี PPE มีถุง ที่ครอบหัว
อือหือ
นะคะ มี leg cover มี blue shoe cover มีถุงมือ แล้วเดี๋ยวก็จะมี face shield ด้วย
เฟซชิลปิดอีกทีอ่าฮะก็คือครบพร้อม
ใช่
ที่สำคัญต้องพกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปด้วยถูกไหม
ใช่แล้วค่ะพี่ต้า
โอเควันนี้นอกจากส่งออกซิเจนแล้วยังมีเรื่องของกินหรือว่ายาหรืออะไรไหมคะมีบ้านไหนขอมาบ้างไหม
นี่ค่ะ นี่ตอนนี้พี่ไนท์ ก็กำลังเอามา
เป็นถุงยางชีพ
เซต
ถุงยางชีพค่ะแต่จะมีกล่องด้วย
อ๋อ
อันนี้ถุงยางชีพนะคะได้สนับสนุนมาจากไหนนะคะพี่แบงค์ปตท
มาจาก OR ปตท
อืม
จะมีมาม่า
มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
ค่ะมีมาม่า
ค่ะ
อ๋อมาจากคุณป๊อปวราวุธ อันนี้มาจากคุณป๊อปวราวุธนะคะ
อ๋อ
มีน้ำมัน มีปลากระป๋อง มีข้าวสารด้วยค่ะ โอ้โหกินได้หลายวันเลยนะ
อืมครบอยู่นะ โอเค
ค่ะพี่ต้า
ก็คือข้าวสารอาหารแห้งเนาะ
ใช
เอ่อก็กินได้หลายมื้อ
อันนี้ก็คือหนึ่งชุดหนึ่งชุดก็จะได้อย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นเซตอย่างนี้เลยหนึ่งอันหนักอยู่
อืม
นะคะ
อันนี้ก็เดี๋ยวเราเอาถุงแบบเนี้ยไปแขวนไว้ตามหน้าบ้านถูกไหมไปห้อยไว้
อ๋อ ก็เดี๋ยวก็จะมีแบบเราพอเรารับเคสใช่ไหมคะ จากพี่ยาหยีเสร็จเนี่ย ก็จะเป็นเขาก็จะโทรเช็คเคสแบบนี้นะคะพี่ต้าพอโทรเช็คเสร็จเราก็จะมีการขอที่อยู่ขอตำแหน่ง
ค่ะ
location นะ แล้วก็พอเวลาเราไปถึงหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีการโทรให้เขาเนี่ยเอาออกมารับ แต่เราจะมีการเว้นระยะห่างค่ะพี่ต้าเราจะไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยนะหรือว่าผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเลยนะคะ
ค่ะ
เราจะเว้นระยะห่างเราจะวางของไว้ให้เขาเนี่ย
อ๋อ
ออกมาเอานะคะ
ค่ะ
อยู่ตรงข้าม กับ
อันนี้พี่เบลกำลังนัดแนะอยู่ใช่ไหมได้ยินแต่เสียงคุย
ใช่
อ่ะเล่าถึงไอ้นี่นิดนึงลูกเพจหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถ้าตัวเขาเองอ่ะก็เป็นคนที่เดือดร้อนแล้วก็ติดอยู่ในบ้านต้องการความช่วยเหลือในส่วนของทีมออกซิเจนด่วนของเราเนี่ยคัดเลือกเคสมาจากที่ไหนยังไงคะหรือลูกเพจต้องไปลงตรงไหน
คัดเลือกเคสมาจากที่ไหนยังไงอ่ะพี่ยาเล่าเลยค่ะ
ก็คือว่าในที่ลงทะเบียนของเรานะคะ ก็จะมีที่ฟอร์มด้านบน
ค่ะ
cover ปกอีจัน คนที่ลงทะเบียนเข้ามาสแกน QR code กดลิงก์นะคะ
ก็คืออันนี้
แล้วข้อมูลรายชื่อตรงนั้นน่ะ ก็จะเด้งมาที่ พี่เบลกำลังโทรเช็คข้อมูล ผู้ป่วยอีกรอบนึงค่ะ
เสียงจะตีกันเนาะ
ก็ รายชื่อที่ลงทะเบียนในตรงนั้นจะเด้งมาหาเราค่ะ เราก็จะให้น้องเราจะมีทีมอาสาค่ะ โทร recheck ข้อมูลกับผู้ป่วยอีกทีหนึ่งว่าข้อมูลตรงไหมข้อมูลถูกไหมและสิ่งที่เขาต้องการเพิ่มน่ะ คืออะไรบ้าง แล้วอะไรที่เรามีให้เขาบ้าง
ค่ะ
เพื่อที่จะไป ขาดอาหารเพราะออกจากบ้านไม่ได้ต้องกักตัว หรือว่ามีอาการที่แน่นหน้าอกหายใจไม่สะดวกเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีเครื่องผลิตออกซิเจน หรือบางเคสเนี่ยจะเป็น อันนี้เป็นเครื่องผลิตออกซิเจนที่เพิ่งได้มาล่าสุดวันนี้เลยค่ะ ต้องขอบคุณเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่สนับสนุนมา เรื่องนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อวานนี้จริงๆแล้วเรามีเครื่องผลิตออกซิเจนเนี่ยทั้งหมด 36 ตัว
อืม
แล้วเมื่อวานหมดเกลี้ยง หมดเกลี้ยงตั้งแต่ตอนเย็นคือแบบตกใจมากตกใจที่แบบ แล้วพรุ่งนี้เราจะเอาอะไรส่งให้ผู้ป่วย เพราะว่ามัน ตอนนี้รายชื่อที่เข้ามาในเรามีทั้งหมดเกือบ 4,000 คนค่ะ
โอ
4,000 ค้นนั้นเกินครึ่งที่ต้องการออกซิเจน
อืมอืมอืม
แล้วออกซิเจนเราวิ่งส่งกันทุกวัน วิ่ง
ค่ะ
แบบจะน้อยหรือว่าวันไหนที่แบบมีแรงฮึดก็จะแบบโอเควิ่งกันยันตี 4ตี 5อะไรเงี้ยแบ่งทีมกันไป แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคือหมดเกลี้ยงถังออกซิเจนก็หมดเกลี้ยงไม่มีอะไรเหลือเลย แล้วมันรู้สึกเคว้งเคว้งแบบ
อืม
แล้วผู้ป่วยเราจะทำยังไง เราไม่ได้เป็นหมอนะ
ค่ะ
เราเป็นนักข่าว
อ่าฮะใช
แต่ว่าโอ่เคตอนเช้าทางเซเว่นก็เอามาให้เราเลยนะคะ ในล็อตทั้งหมดเนี่ยที่เขาจะให้เราคือ100เครื่องเครื่องผลิตออกซิเจน
ค่ะ
วันนี้มาก่อน50เครื่อง50เครื่องนี่ก็ดีใจมากแล้วค่ะ วันนี้เราก็เลยวิ่งกันแบ่งทีมออกสายเลย มีทั้งฝั่งธนฝั่งจะออกสมุทรปราการ ฝั่งในโซนกรุงเทพข้างในข้างนอก
ค่ะ
เราวิ่งทุกสายเลยค่ะ วันนี้มีทั้งหมด9เคสที่ต้องการเร่งด่วนที่สุดนะคะ เนี่ยเราก็เร่งขนเร่งจัดของแล้วก็จะวิ่งออกไปส่ง ข้อมูลผู้ป่วยตรงเนี้ย พอเราโทรเช็คทั้งหมดเรามีอะไรเอาไปให้เขา ตัวพี่เองนะคะยาหยีเนี่ยก็จะเป็นคนจัดของให้พี่ๆเนี่ยเป็นคนหาพี่ๆในทีมม้าเร็วของเรานะคะ ก็หาก็จะมี อาหารให้เป็นฮอตคัพนะคะ แล้วก็มีถุงยางชีพที่น้องต้าเห็นเมื่อกี้นี้
ค่ะ
เครื่องวัดออกซิเจนนิ้ว อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่า
อืม
หลายคนเนี่ยเป็นกังวลว่าตัวเองหายใจไม่สะดวก ออกซิเจนในร่างกายจะเท่าไหร่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ ในช่วงแรกๆที่มีโรคโควิดระบาดเนี่ย มันจะลงปอด คนก็กังวลว่า เชื้อลงปอดหรือยัง ตอนนี้ฉันหายใจไม่ออก เชื้อลงปอดไปแล้วหรือเปล่า หรือว่าเรา
เสียงพี่ยาหายไปเนาะ
หายใจ
อ่ะโอเคพี่ยาเดี๋ยวนะสัญญาณสะดุด สัญญาณสะดุดนะคะเดี๋ยวหนูวางสายก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าไลฟ์หลักเรายังอยู่ไหมคะพี่นูน
เราก็จะส่งเครื่องนี้ค่ะ ถ้าหากว่าใครมีความกังวลเรื่องนี้ เราก็จะส่งไปให้เขาได้วัดออกซิเจน
เดี๋ยวนะคะ
ได้ยินไหมคะน้องต้าได้ยิน
อ่ะ
อ่ะ
ไหม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้สัญญาณทางพี่ยาสะดุดเนาะเดี๋ยวหนูให้พี่นูนติดต่อไปอีกครั้งหนึ่ง อ๋อโอเคต่อได้เลยนะ ฮัลโหลพี่ยา
ยังอยู่ไหมคะ
โอเคพี่ยาได้ยินหนูไหม
เมื่อกี้สายเข้าหนูก็เลยกระตุก
อ๋อโอเคอ่ะมาแล้วพี่ยาต่อได้เลย พี่ยาต่อได้เลยค่ะ
ถึงตรงไหนละ ถึงตรงไหนแล้วคะน้องต้า เมื่อกี้ที่เราคุยกัน
ใช่ถึงตรงที่คุยกัน
เชื้อลงปอดเชื้อลงปอด
ใช่เชื้อลงปอดแล้วจะทำยังไง
เชื้อลงปอด คนก็มีความกังวลว่าอาการที่เราแน่นหน้าอกเนี่ยเป็นเพราะเชื้อลงปอด แล้วเราจะแบบ
อ่าฮะ
มีโอกาสที่จะไม่หายใจหยุดหายใจไปเลยไหม เราก็ส่งเครื่องนี้ไปให้เขาวัด ถ้าหากว่าค่าออกซิเจนเขาต่ำเนี่ย ให้เขาร้องมาที่เราได้เลย เราจะส่งออกซิเจนไป
ค่ะ
พอเราคัดรายชื่อที่เป็นผู้ป่วยด่วนนะคะ ผู้ป่วยต้องการออกซิเจนด่วนแค่เราก็จะถอดรายชื่อเขามา เป็นแบบนี้นะคะ
อืม
อันนี้คือข้อมูล
ค่ะ
ข้อมูลผู้ป่วย
ผู้ป่วยเนอะให้ดูนิดนึง เราก็จะถอดรายชื่อมาว่าใครอยู่ตรงไหนที่ไหน
ใช่
และสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรบ้าง ทีมเราก็จะจัดของที่เขาต้องการค่ะ แล้วก็แบ่งเป็นเซตอย่างนี้ สมมติผู้ป่วยคนนี้ต้องการออกซิเจน ต้องการอาหาร ต้องการยา
ค่ะ
ก็จะจัดเป็นเซตเซตแล้วก็แบ่งทีมค่ะ โซนไหนใกล้กัน ทีมนั้นไปด้วยกันเลยค่ะ โซนไหนที่
อ๋อ
แบ่งเป็นโซนโซนไปนะคะ เพื่อที่ทีมเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาก
ค่ะ
ในการที่จะต้องเดินทางไกลเนาะ
อือหือ ให้เป็นกรุ๊ปกรุ๊ปไป
โอเคตอนนี้ ที่พี่บิวทำอยู่ตอนนี้ค่ะ พี่บิวกับน้องไนท์คือการ จัดของที่เขาต้องการ อันนี้คนที่เท่าไหร่แล้วคนที่สี่แล้วนะคะ
1 2 3 4 5 ตอนนี้กำลังจะไปคนที่6แล้วค่ะ
ห้าคนละ อันนี้
อืม
อ่ะโอเคพอขั้นตอนหลังจากนี้นะคะ ขั้นตอนหลังจากจัดของเสร็จแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นจัดกลุ่มละ
ก็คือเราจะเอาไปรวมกันใช่ไหมคะพี่ยา
เอาไปรวมกันเพื่อไม่ให้งงเ
ใช
อ๋
พราะว่าในวันหนึ่งเนี่ย
่
อ
เรา มีจำนวนเยอะ อย่างอันนี้ คุณ ของกลุ่มกทม พี่เมย์พี่ตาม
ค่ะ
ก็จะให้เขาเป็นคนดูแลนะคะดูแลของตัวเองที่จะต้องเอาไป
ก็จะเป็นเซตนั้น อือหือ
วันนี้เป็นวันแรกที่ทุกคนจะได้เห็นขั้นตอนของเรานะ
ใช่เพราะปกติ
ใช่วันเนี้ยเห็นเบื้องหลัง
เนาะที่เราเห็นหน้าเพจเราก็คือจะ Live บนรถเลย
ก็คือนี้ กำลัง
ใช
ความวุ่น่วายแล้ว
<laughs> อุ้ยพี่ไนท์กล่อง snack เหรอคะ
เป็นพี่เมย์พี่ตามเลยนะไม่แน่ใจว่าข้างในมีอะไรนะพี่แบงค์
พี่แบงค์กล่อง OR ข้างในนี่คือมีอะไรบ้างอะคะ ขออนุญาตแกะ อ๋อเป็นกล่องยาเหรอนี่คือ
อ๋ออันนี้คือยาใช่ไหม
กล่อง
ยาในเนี้ยมันจะมีอะไรบ้างอะคะ
นี่เดี๋ยวหนูให้พี่ไนท์กำลังแกะนะคะพี่ต้าเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย
โอเค
แกะยังไงเอ่ย
แกะยังไงก่อน
แกะยังไงก่อนตอนนี้
นี่ไง อ๋อนี่เป็นแบบนี้ ก็คือมีที่วัดอุณหภูมิ
อ่า
ค่ะ
มียาพาราค่ะมียาพาราให้ มีคู่มือให้ด้วยนี่คือกล่องรอดตายนะคะจาก
อืม
OR ปตท
ปตท
ใช่ค่ะแล้วก็มียาฟ้าทลายโจรให้ด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้เรียกว่าครบนะ
ในนี้ก็ มีโอ้โหครบเลยอ่ะมีที่วัด ออกซิเจนปลายนิ้วด้วย
ค่ะ
ค่ะ
มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะแล้วก็มีแมสให้ด้วยค่ะ ในนี้ก็จะแถมฐานมาให้ด้วยเพื่อที่จะใส่ที่วัดออกซิเจนปลายนิ้วที่เราจะวัด
อืม
เนาะก็ถือว่า
ครบอ่ะ
ครบ
อืม
อืม
สมกับชื่อกล่องรอดตาย
กล่องรอดตาย
ของรอดตายเออครบเลย
นะคะ
นี่นะคะ
โอเค
อ๋อมีประหลอดด้วย
ใช่
ประหลอดวัดไข้
มีแบบดิจิตอลด้วยนะ
อืม
อืมก็คือครบมีแมส
มียาพาราให้ด้วยนะคะนี่นะคะ คนที่ผู้ป่วยที่เราจะไปส่งก็จะมีกล่องรอดตายแล้วก็จะเป็นถุงยังชีพด้วยในนี้ก็จะเป็น ข้าวสารอาหารแห้งมีปลากระป๋องมีน้ำมันพืช
ค่ะ
เยอะนะเยอะเยอะเยอะมาก
อืม
เยอะเยอะ
จริงๆ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหลังจากเนี้ยจัดเตรียมของเสร็จแล้วจะเริ่มออกเดินทางกันได้เวลาไหนคะจ๋า
ประมาณ
ยังไม่เกินครึ่งชั่วโมงเนี่ย่เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วค่ะน้อง
ใช
อ๋
ป้า
ต้องขอเวลาแต่งตัวอีก
อ
ต้องเราต้องให้เวลา
เนาะ
มีเวลาแต่งตัวจัดของเสร็จเราก็จะแต่งตัวเพื่อป้องกัน
ทีมงานเราแต่งตัวด้วย
ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เข้าไปในบ้านของผู้ป่วยเอาของเนี่ยของทุกชิ้นเนี่ยนะคะจะ นัดกับผู้ป่วยแล้วว่าเราจะเอาไปไว้ที่หน้าบ้านเขาแล้วเขาจะเป็นคนออกมาหยิบที่หน้าบ้านแค่บริเวณหน้าบ้านเท่านั้นนะเราก็จะป้องกันตัวเองแต่งตัวป้องกันเพราะว่าวันนี้นักข่าวเราออกมาสละตัวเอง
ค่ะ
มาวิ่งให้เรามาเป็นม้าเร็วให้เราเราก็จะต้องให้เขาเนี่ย ให้อุปกรณ์ป้องกันเขาอย่างดีเพื่อดูแลตัวพวกเขาเองด้วย
ใช
พรุ่งนี้วัน่มะรืนเขาจะได้มีกำลังมาวิ่งมาเร็วให้ทีม
ค่ะ
โอเคอ่ะเดี๋ยวติดตามกันอีกทีแล้วกันของภารกิจส่งออกซิเจนด่วนให้ผู้ป่วยโควิดที่อยู่บ้านนะคะ
ค่ะพี่ต้า
ได้ค่ะขอบคุณน้องจ๋าแล้วก็พี่ยาแล้วก็ทีมออกซิเจนด่วนมากๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะนี่อันนี้ก็บรรยากาศสดๆเลยนะคะหลังบ้านเลยหลังบ้านอีจันที่แท้ทรูมากก็คือว่าสำหรับทีมออกซิเจนทุกวันทุกคนจะได้เห็นแค่หน้างานใช่ไหมเขาก็จะไลฟ์กันอยู่บนรถละก็คือกำลังเดินทางแต่วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะได้เห็นแบบนี้เลยค่ะว่าช่วงเวลาตอนเย็นแบบนี้แหละเลือกตั้งแต่เลือกเคสสรุปเคสจัดของเตรียมตัวแล้วก็ออกเดินทางนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามทีมออกซิเจนกันอีกทีนึงในตอนช่วงที่เขาเดินทางแล้วกันเนาะแล้วก็ตอนที่ไปส่งถึงหน้าบ้านผู้ป่วยนะคะเดี๋ยวหนูอ่านคอมเมนต์ก่อนดีกว่าเนาะลูกเพจคุยมาเยอะอะหนูดู เห็นมีคอมเมนต์นึงเดี๋ยวรบกวนฝากนักข่าวข้างใน ช่วยไปตอบกลับแล้วลองคุยรายละเอียดหน่อยนะคะของผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าเตยมันดื้อเห็นคอมเมนต์มาบอกว่าช่วยด้วยลูกโดนขโมยไป นะคะเดี๋ยวให้ทีมงานติดต่อหน่อยนะคะ เนาะส่วนใคร ที่อยากได้ความช่วยเหลืออย่างที่บอกไปทั้งหาเตียงหรือว่าป่วยโควิดแล้วอยากกลับไปรักษาที่บ้านนี่นะคะ สแกนตามนี้เลยถ้าตรงนี้มันไม่ชัดเข้าไปที่หน้าเพจอีจันนะแล้วดูตรงภาพหน้าปกของเพจนะคะเราจะขึ้นไว้เป็นภาพนี้แหละเดียวกันสแกน QR code ตามนั้นได้เลยแล้วก็เลือกช้อยลงป่วยโควิดหาเตียงหรือว่าป่วยโควิดอยากกลับไปรักษาที่บ้านนะคะเลือกอันนั้นแล้วก็ลงข้อมูลไว้เลยค่ะเดี๋ยวข้อมูลมันจะลิงก์เข้ามาในระบบแล้วเดี๋ยวเราจะมีทีมงานซึ่งเป็นจิตอาสาอันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นน้องๆนักศึกษาเลยนะ เราเนี่ยไปถามหาแบบว่าไปชวนมากับในมหาวิทยาลัยที่เคยส่งเด็กมาฝึกงานกับเราเนี่ยแหละว่า อาจารย์คะมีเด็กๆหรือว่ามีน้องๆอยากจะมาร่วมจิตอาสารับเคสผู้ป่วยกับอีจันไหมปรากฏว่ามีเข้ามานะหลายคนนั่นแหละค่ะทีมจิตอาสาของเราในการเช็คเคสเดี๋ยวน้องเขาเนี่ยจะไล่ดูระบบแล้วก็จะไปโทร โทรกลับไปหาผู้ป่วยทุกเคสนะ เก็บข้อมูลมาเลยว่าโอเคประเมินตามสีเขียวเหลืองส้มแดงนะคะแล้วลงไว้แล้วก็จะมาไล่กันอีกทีว่าอ่ะเคสไหนที่ต้องการความเร่งด่วนนะจะได้รีบประสานหาโรงพยาบาลหรือว่าประสานทีมแพทย์ให้เข้ามาประเมินโดยตรงให้พอจะได้ไหมหรือถ้าอย่างตอนนี้เตียงไม่ได้จริงๆเราช่วยยังไงก็คือให้ออกซิเจนแบบนี้แหละค่ะนะคะส่วนในเคสที่เป็นระดับสีเขียวที่ยังสามารถดูแลตัวเองได้อย่างที่รู้กันเลยทุกคนเตียงทุกวันนี้มันหายากยิ่งกว่าอะไรดีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการแนะนำละ ให้เคสสีเขียวก็คือดูแลตัวเองรักษาตัวเองที่บ้านหรือว่า Home Isolation นะคะก็เดี๋ยวจะมีอย่างที่บอกไปเลยเหมือนที่ทางกรมการแพทย์เขาแจ้งนะว่า ใครป่วยโควิด หรือแม้กระทั่งการตรวจแค่จากไอตัว Antigen Test Kit อะค่ะตอนนี้สามารถถ้าเกิดว่าตรวจแล้วมันขึ้น2ขีดว่าเป็นติดเชื้อเนี่ย คุณสามารถโทรเข้าที่สายด่วนของสปสช.ได้เลยนะของกรมการแพทย์นะคะ1330เพื่อเข้าระบบก่อนนะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นแพทย์เป็นพยาบาลเนี่ยแหละค่ะ คอยประเมินอาการให้แล้วเขาก็จะจัดส่งในเรื่องของยาที่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรต่างๆก็จะจัดส่งไปให้แบบนี้แหละคล้ายๆกับกล่องยาที่เราให้ดูเมื่อกี้เลยจะมีประหลอดวัดไข้มีตัววัดออกซิเจนมียาที่จำเป็นเบื้องต้นเช่นพาราหรือฟ้าทลายโจรอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีโรคประจำตัวก็แจ้งไปด้วยนะเขาจะได้ประเมินให้เลยว่าโอเคจะต้องมีการจ่ายยาอะไรเพิ่มซึ่งการจ่ายยานั้นน่ะจะต้องเป็นคุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายเท่านั้นเนาะเข้าระบบไว้แล้วก็รักษาตัวเองดูแลตัวเองที่บ้านนะคะในเคสสีเขียวตอนนี้ที่เราทำก็จะให้เป็นคำแนะนำนะสนับสนุนยาไปนะคะ ส่วนถ้าเป็นสีเหลือง ส้มแดงอย่างเงี้ยอ่ะเราจะรีบพยายามประสานงานให้เนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณเตยมันดื้อเดี๋ยวให้ทีมลองตอบกลับนะคะเดี๋ยวดูว่าเรื่องราวเป็นยังไงเนาะที่บอกว่าลูกโดนขโมยไปนะคะ อันไหนมีใครถามอะไรอีก
แจ้งความยังอ่ะถ้าลองถามแกว่าแจ้งความหรือยัง
เนี่ยค่ะ
หายครบ24 ชั่วโมงหรือยังแจ้งความด้วยอะไรเงี้ย
คุณเตยยังดูไลฟ์นี้อยู่ไหมคะคุณเตยถ้าคุณเตยยังดูไลฟ์อยู่แจ้งความหรือยัง คุณเตยบอกมาหน่อยนะ คุณพี่อุหรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเนาะ ผู้ป่วย3คนอยากได้หมอประเมินอาการกลัวลงปอดอันเนี้ยได้มีการโทรไปตามสายด่วนที่หนูแจ้งหรือยังคะคือการโทรมาหาเราอย่างเดียวเนี่ยเราได้รับข้อมูลเนี่ยแต่ว่าถ้า ถ้าตัวผู้ป่วยยังไม่ได้มีการเข้าระบบสาธารณสุขเนี่ย แล้วเราส่งต่อเนี่ย ทางนั้นเขาก็จะ recheck ยากอะนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะรบกวนต้องโทร 1668 169 แล้วก็ 1330 เพื่อเข้าระบบสาธารณสุขก่อนเนาะให้มันมีชื่อไว้อะค่ะ เป็นรหัสก็คือให้มีชื่อเข้าไปในระบบว่าโอเคเป็นผู้ป่วยอะไรแบบนี้เนาะ พี่อุนะน่าจะพี่อุนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกไหมเนาะพี่อุลองโทรก่อนนะ ลองโทรแล้วก็มาลงทะเบียนได้ตามที่บอกเลยนะคะ เพราะว่าเรามีทีมที่จะคอยไป recheck ข้อมูลอยู่แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณเตยยังดูไลฟ์อยู่ไหมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคุยกันแล้วก็ยังติดตามทุกๆภารกิจของอีจันสู้ภัยโควิดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับสังคมอีจันที่ร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดในทุกความช่วยเหลือเลยนะ เดี๋ยวค่ำๆนี้ค่ะ จะยังมีการติดตามภารกิจ Back Home ด้วยนะ น้องก้องรออยู่ที่มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวลองเลยดีกว่า พี่นูนลองไลน์ถามก้องให้หน่อยได้ไหมคะว่า
โอเค
ตอนนั้นที่นั่นเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แป๊บนึงนะผมพูดงานแป๊บนึง
นะคะ เดี๋ยวให้ทีมลองไอ้นี่ดูเนาะ
ดูตัวกล้อง
ตอนนี้ทุกคนทำอะไรที่ไหนคะ ถ้า ยังไม่นอนไว หรือไม่ติดละคร ก็สามารถมาติดตามภารกิจอีจันสู้ภัยโควิดกันได้นะคะ มี 3 ภารกิจด้วยกันของเรามี 3 ส่วนเลย ทีมออกซิเจนด่วนก็คือทีมเมื่อกี้ที่เราเพิ่งคุยไปเนาะทีม Back Home ก็คือที่มูลนิธิเพชรเกษมส่งผู้ป่วยโควิดกลับไปรักษาตัวที่บ้านนะคะ อีกทีมหนึ่งก็คือทีมลง PPE ก็คือการจัดหา PPE ส่งไปให้เพื่อคนด่านหน้าแล้วก็ด่านสุดท้ายสู้ภัยโควิด ก็คือให้ทั้งบุคลากรการแพทย์ คุณหมอพยาบาล ผู้ที่จำเป็นต้องใช้กู้ภัยอย่างเงี้ยค่ะ หรือรวมไปถึงทางวัดด้วยก็คือสัปเหร่อที่จะต้องถ้าหากว่ามีศพโควิดไปต้องเผาศพโควิดอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็จำเป็นต้องใช้นะคะ อันนั้นน่ะก็จะดูตรงนั้น ซึ่งสำหรับ PPE เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีคาราวาน PPE ด้วย เป็นทีมอีเต้ยนะจ๊ะ อีเต้ยตอนนี้ไปตามหาคนไม่ได้ ก็มาทำส่ง PPE ช่วยด่านหน้าและด่านสุดท้ายนะคะ พรุ่งนี้จะมีคาราวาน PPE เนี่ยแหละเอาไปมอบ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันจากน้องเต้ยนะคะ
โอเคใต้อีกประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ
อ๋อ น้องก้องอีกครึ่งชั่วโมง โอเคยังไม่มีอะไรอ่ะ
โอเคงั้นเราพักไลฟ์ก่อนก็ได้
ได้ เดี๋ยวตอนนี้ลงไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวมาติดตามภารกิจ Back Home กันอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคน อีกสักประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปดูกันว่าทางนั้นพร้อมเดินทางแจกจ่ายงานหรือยัง วันนี้ระบบกล้องบอกเลย เพิ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ นะ เยอะขึ้นจากเมื่อวานแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะพูดคุยกับพี่ๆได้เยอะหรือเปล่าวันนี้ รู้สึกประมาณ 4-5 คันแล้วล่ะที่เห็น ตอน
เปิดเป็น sample ไว้ก่อนนะเปิดแค่แบบ sample
sample ซี sample <laughs> นะ
test
วันนี้ถือว่าเรา recheck ระบบเซตระบบได้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ ลงไปก่อนนะพี่จิรายุทธสวัสดีค่ะพี่อารมณ์ฮอตขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามตลอดทั้งวันจริงๆนะ พี่ทิติพรนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณสังคมอีจันด้วยอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยเหลือกันทุก ทุกโครงการทุกๆเรื่องราวจริงๆแค่เป็นกำลังใจก็ช่วยแล้วค่ะ
กำลังจะขนพีบีออกไป
อ๋อเหรอ
ออกซิเจนขอโทษออกซิเจนด่วน
ออกซิเจนด่วนจะออกแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าเราพักก่อนก็ได้เดี๋ยวว่าระหว่างทางก็ได้
พักก่อนก็ได้ อ่ะได้ค่ะเดี๋ยวระหว่างทางแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวดูไลฟ์เท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาติดตามกันต่อกับภารกิจ Back Home แล้วก็ทีมออกซิเจนด่วนนะคะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะขอบคุณมากค่ะ อุ้ยวอมาแล้วเนี่ย เขา test วอกันใช่ไหมเดี๋ยวเราไป test วอกันบ้าง